สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมเอพุทธศรัทธานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วัตถุมงคลนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับ สืบเนื่องมาจากรุ่นสร้างบารมีปี หกสาม นะครับหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณและเหรียญแม่นางกวักอันลือลั่นนะครับ ผมสวนกระแสทุกวิกฤตนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางคณะนะครับ ผมศิษยานุศิษย์นะครับ ก็ได้ทำการร่วมกันนะครับ จัดสร้างครับ เป็นผ้ายันนะครับนี่นะครับ ผ้ายันนะครับ ขนาด สิบเจ็ดคูณยี่สิบสาม นิ้วนะครับ สิบเจ็ดคูณยี่สิบสาม นิ้วนะครับ สกรีนลงบนผ้าสักหลาดอย่างดีนะครับ เป็นผ้ายันนะครับ รุ่นสร้างบารมีสี่รอบนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็จะมียันนะครับ อาทิยันมงกุฎนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แบบนี้นะครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ยันตีนิสิงเหนะครับ ยอดศิลป์นะครับ ยันเพชรลีนะครับ ยันนมณอุณอัตนะครับณตบะเดชะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ออกแบบนะครับ และจดจานลงบนหลังเหรียญนะครับ รุ่นสร้างบารมีปี หกสาม หลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับ สวยงามมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะ รับวัตถุมงคลนะครับ เป็นผ้ายันนี้นะครับ ไม่เกินวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนหน้านะครับ ทุกผืนนะครับ ก็จะมีรันเบอร์หมายเลขครับ มีตีตาวัดนะครับกำกับนะครับกันปลอมนะครับ จัดสร้างจำนวนจำกัดจริงๆนะครับจำนวนจำกัดจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ วันจันทร์นะครับ สีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ วันอังคารนะครับ สีชมพูนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผมวันพุธนะครับ ผมสีเขียวนะครับ เกี่ยวซับนะครับ ผมวันพฤหัสสีส้มนะครับ วันพฤหัสวันครูนะครับ วันศุกร์สีฟ้านะครับ วันเสาร์สีม่วงนะครับ เป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับ และวันอาทิตย์สีแดงนะครับ และยังมีสีพิเศษหนึ่งสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำนี้นะครับ สามารถใช้แทนวันเสาร์ได้นะครับ เป็นสี เขาเรียกว่าเป็นสีพระเกศนะครับ สีราหูนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้ก็ทำการจัดสร้างนะครับ ด้วยกันแปดสีนะครับ ด้วยกันแปดสีนะครับ สนใจก็ติดตามนะครับ ที่กลุ่มนะครับศรัทธาบารมีนะครับ หลวงปู่ช่วง หลวงปู่ช้างวัดจุกเฌอนะครับ แอดมินกลุ่มนะครับ หลวงพี่เปรมนะครับ จะทำการเปิดจองพร้อมกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ราคาจองครับ ผืนละ สามร้อย บาทนะครับ แต่ยังไงแบบไหนนะครับ ขอให้ท่านได้ติดตามในกลุ่มนะครับศรัทธาบารมีนะครับ หลวงปู่ช่วง หลวงปู่ช้างวัดจุกเฌอนะครับ และทางหน้าเพจนะครับ พระกจิพระเครื่องเมืองแปดริ้วนะครับ โดยเอพุทธศรัทธานะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ และ ในกลุ่มนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับ ปี หกสาม หลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ งานบุญดีๆต่อไปนะครับ ติดตามกันได้นะครับ ที่เพจนี้นะครับ ขอบคุณครับ